My little pony, my little pony, what is friendship all about? My little pony, my little pony, friendship is magic. I used to wonder what friendship could be until you all shared its magic with me. When I was young, I was too busy to make any friends. Such silliness did not seem worth the effort it expends. But my little ponies, you opened up my eyes. And now the truth is crystal clear and splendid summer skies. And it's such a wonderful surprise. Little pony, I used to wonder what friendship could be until you all shared its magic with me. When danger makes me wanna hide, your rainbow dash to my side. Kindness is never in short supply. Once bitten, twice Fluttershy. For honesty, no pony can deny. You are the apple jack of my eye. A heart that shines so beautiful, a rarity to come by. And you all make fun and laughter as easy as picking pie. My little pony, I used to wonder what friendship could be until you all shared its magic with me. Our friendship's magic, and it's growing all the time. A new adventure waits for us each day is yours and mine. We'll make it special every time. We'll make it special every time. What a wonderful wonder friendship brings. You're my very best friend.
อ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่ชาติวันนี้พี่ชาติจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ที่เพลงที่ต้นก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมมันจะเป็นเรื่องของการ์ตูนที่พวกเราเนี่ยต้องเคยดูกันอย่างแน่นอนนั่นก็คือ My Little Pony Friendship is Magic นั่นเองอ่ะซึ่งมันเป็นเรื่องที่แน่นอนว่าทุกคนต้องต้องเคยดูแน่นอน ซึ่งวันนี้เนี่ยจะมาเล่าประวัติของตัวละครตัวละครหนึ่งที่เชื่อว่าจะไม่ไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนนั่นก็คือ Twilight Sparkle นั่นเองก็คือเป็นตัวเอกในเรื่อง My Little Pony เลย ซึ่ง ตัว Twilight น่ะจะมาเป็น คนแรกเลยตั้งแต่เริ่มเรื่องมาเนี่ย Twilight น่ะจะเป็นตัวหลักหมดก็คือ Twilight เนี่ยตอนแรกน่ะ Twilight น่ะจะไม่มีปีก Twilight น่ะจะไม่มีปีกนะ Twilight จะไม่มีปีก แต่มีแค่เขา เท่านั้นแต่พอตอนหลังเนี่ยได้ไปทำภารกิจอะไรสักอย่างเนี่ย จนได้ปีกมาแล้วกลายเป็นอะไรอะยูนิคอร์นเหรอไม่ใช่เรียกว่าอะไรอะที่มันมีปีกมีเขาอะไม่รู้แหละ อ่ะ เธอ Twilight น่ะ ตอนแรกอะเธอเป็นเป็นลูกศิษย์ใช่ไหมเขาเป็นลูกศิษย์ของเจ้าหญิงเฮเลเทียใช่ไหมอ่ะถูกใช่ไหมเมื่อเขาเป็นลูกศิษย์ของเฮเลเทียได้ไหมแล้วพอเขาโตจนเห็นนะน่ะก็ได้รับภารกิจมาตามหามิตรภาพแล้วจนกลายมาเป็นเรื่องราวดำเนินต่อไป อ่ะ ซึ่งเพื่อนคนแรกที่ Twilight เจอน่ะก็คือ ที่ Twilight ได้พบน่ะ ก็คือ พิงกี้พายนั่นแหละ น่าจะเป็นพิงกี้พายแล้วก็ฟลัตเตอร์ชายนั่นแหละอ่ะซึ่งวันนี้เราจะมาเล่าประวัติของ Twilight กันอ่ะ อ่ะแล้วก่อนก่อนที่จะไปทำประวัติเรามา เราจะมารู้ก่อนว่า cutie mark ของ Twilight น่ะเป็นอะไร cutie mark ของ Twilight เนี่ยจะเป็นรูปดาวสีชมพูเข้มอยู่ตรงกลางแล้วจะมีดาวสีขาวที่ใหญ่กว่าอยู่ข้างหลังแล้วก็มีดาวเล็กๆอยู่ อีกมากมายอยู่ข้างหลัง นั่นเองเป็น cutie mark คือ Twilight น่ะจะไปทำภารกิจ ตอนเด็กนะคำว่าตอนเด็กนะจะไปทำภารกิจก็คือไปฟักไข่ มังกรจนได้เป็นสไปซ์นั่นเองที่เรื่องก็เรื่องราวก็ดำเนินต่อไปนั่นเอง ซึ่ง Twilight เนี่ย จะมีรูปลักษณ์ที่มีผิวสีม่วงอ่อนผมหน้าม้า ผมหน้าม้าสีน้ำเงิน และก็จะมีไฮไลท์ผมสีม่วงแล้วก็สีชมพูอยู่นั่นเอง อ่ะ ซึ่ง Twilight เนี่ยเป็นตัวแทนแห่งพลังมิตรภาพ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 นั่นเองมิตรภาพนั่นเอง โน Twilight เนี่ยจะมี ลักษณะที่จะเป็นยูนิคอร์น ที่มีปีกใช่ไหมอ่ะ ในภารกิจต่อไปใช่ไหมซึ่ง Twilight เนี่ยเป็นตัวหลักที่เราต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนคราวนี้ทุกคนจะไม่รู้เลยว่า Twilight เนี่ยจะมีด้านมืดอยู่นั่นเองด้านมืดของ Twilight ก็คือ Blue Twilight Sparkle นั่นเอง เป็นด้านมืดที่ในทีวีซีรีส์เนี่ยจะไม่มีให้ฉายมันจะมีอยู่ในช่อง YouTube YouTube หนึ่ง นะมันจะมีช่อง YouTube ในช่อง YouTube YouTube หนึ่ง อ่ะซึ่งเรื่องราวจะเล่าถึง My Little Pony โลกปกตินะม้าที่มันเป็นโลกปกติน่ะได้หลุดมาอีกมิติหนึ่งซึ่งเป็นมิติที่บ้านเมืองอ่ะมัน แบบค่อนข้างที่จะทรุดโทรมทรุดโทรมเลยแหละเป็นค่อนข้างที่จะทรุดโทรมซึ่งคนแรกที่เข้ามาก็คือ Rarity นั่นเองแล้วก็ถูก อะไรสักอย่างหนึ่งแปรเปลี่ยนให้กลายเป็น อีกตัวตนด้านมืดกลายเป็น Rarity นั่นเอง กลายเป็น Rarity แล้ว Rarity เนี่ย ในเวอร์ชันนี้นะ เวอร์ชันอีกโลกหนึ่งนะก็คือจะเป็นเวอร์ชั่นที่ ยังไง ที่จะมีตัวสีขาวอะ Rarity มันก็ตัวสีขาวอยู่แล้วใช่ไหมอะ ตัวสีขาว อยู่แล้ว เนี่ย ตัวสีขาวแต่มันจะมีผมที่ถ้า Rarity ปกติเวอร์ชันปกติอะมันจะเป็น มันจะเป็นยังไงมันก็จะเป็น มันก็จะเป็นยังไงมันก็จะเป็นสีม่วงกับสีน้ำเงินใช่ไหมผมอะแต่พอเวอร์ชันนี้มันจะเป็นสีชมพู อะ ซึ่ง Rarity น่ะจะเป็นคนเปลี่ยนทุกคนน่ะให้เป็นอีกร่างมืดหนึ่งนะ Twilight น่ะที่มาเปลี่ยนเป็น Blue Twilight น่ะก็คือ เป็นคนสุดท้ายที่ถูก Rarity เปลี่ยนนั่นเอง อ่ะ ซึ่งวันนี้น่ะมันเป็นตัวละครแรกใช่ไหมว่าข้อมูลอาจจะผิดเพี้ยนอาจจะพูดตะกุกตะกุกตะกากโอ้ยตะกุกตะกากไปบ้าง ทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยเพราะว่านี่เป็นตัวละครแรกแล้วก็ ตัวละครแรกขออภัยด้วยถ้ามันแบบตะกุกตะกักฟังไม่ค่อยจะรู้เรื่องก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันส่วนคลิปนี้ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ส่วนถ้าข้อมูลเล่าตกไปอะไรอย่างนั้นเดี๋ยว ทางเราก็ขออภัยเหมือนเดิมอีกแล้วขออภัยเหมือนเดิมนะครั้งนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้